เช็คเช็คบอกเช็คคลิปนี้มีคำหยาบและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นโปรดขี่จักรยานโปรดใช้จิตวิญญาณโปรดใช้จิตวิญญาณเดี๋ยวนะโปรดใช้วิจารณญาณ เหนื่อยเลิกพักไปดูซะ อันยองค่ะทุกคน <laughs> ไม่ก็คือแบบว่า จะมา reaction เดี๋ยวนะ เราต้องเขาพูดอะไร อันยองค่ะมินาซังขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง maerysairub ว้าวเพิ่งเลิกงานเมื่อวานยุ่งมากที่คลิปลงก็เลยจะไปดูวันนี้นะคะแล้วคืออะไรอีดอกแปลภาษาให้กูช่ำ ยังคงยืนหยัด Cinematic Season เป็น Reaction และคือแบบถ่ายหน้าถ่ายตาไม่ต้องแปะตัวการ์ตูนละไปเลยน้องพูดทำเพลงไปดูนะคะ รู้สึกว่ามันจึ้ง มีคนบอกจึ้ง Riot Game
Tomorrow is a hope.
Why เดี๋ยวขอซับได้ไหมค่อนข้างที่จะแบบว่านะอองอิง
Never a promise.
อะไรอะ ตัวอะไรอะ อีเหี้ยขนลุก อุ้ยทำดีมาก ใคร
Gripping with my cold hands, the shapes I used to take,
ชารีแองเจิล
hollow like a strong man.
ปีกสวยมากปีกสวยมากเองจูบอนมากอุ้ยบินไปแล้วอะไรกับใครสู้ใคร อาทรอก วิหมอกกันนะปีกต่ำสวยมากหมอกกันนะบิน เออชมเชียว อุ้ย อุ้ย โอ๊ย เฮีย
It's in my blood, it's in my veins.
จะทำไร
Oh, it's in my blood, it's in my veins.
อย่าบอกนะ สวยมาก เชียวทำไรอันตี กับท่า
Maybe it's a far stretch
อะไรอ่ะ
that I won't come undone, but I will brave the cold edge to finish up what I've begun.
เอาทำไมตัดอย่างนี้ล่ะ ใครลุง
'Cause it could all end here with the strange daylight cutting our eyes.
อย่าบอกนะ
And my shadow stretching out, is it all enough this time?
ใช่ใช่ไหม นั่น เต็มเซิร์ฟ
I'm Still here.
โอ้ย วินวอ เอาแล้วเต็มเซิร์ฟพูดกันแหละ ป้ายเพลงค่ะ ทำแบบเพลงก็ดีอะเพลงแบบโอ้ เจ็บมาก
It's in my blood, it's in my veins.
มีจริงได้ตรงข้าม สู้ใครอ่ะ คินเดด คือยังไงคือจะตายแล้วเหรอคินเดดเลยโผล่มาอะไรอย่างงี้ปะ แล้วมันเป็นหมีอ่ะ เดี๋ยวนะหมาป่า ไม่ใช่หมาป่ามันหมีเลย มันก็ใส่ฮาวี อีเหี้ย ทำได้เออเสียงทำไมเออลูกใส่ฮาวีอ่ะ ตัวอย่างนิดนึง เออ อะ นี่ เอ้า อะไร
I'm still here.
ธนูใคร สวยมาก แกสวยมาก ดอก
I'm still.
โอ้ my god มึงตาแตกทำมาดีมากๆเอาจริงๆนะคือแบบ ปลื้มปิ่มตั้งแต่ช็อตคิวมอร์กาน่าแล้วอะช็อตนั้นดีมากอีดอกสวยมากแล้วขึ้นมาช็อตไหนยาโอะยาโอะคือยาโอะแก่มันยาโอะแก่ นั่นแหละเดี๋ยวจะไปหาดูเออแต่ยาโอะก็คือกูว่านะเต็มเซิร์ฟถ้ามันออกสกง skin get ปะ เออแล้วก็ใคร แอด try the mare กินเด็ดสวยมากช็อตแอดยิงธนูผ่านคินเด็ดอะ บุ่มแล้วตาไททาแมเปลี่ยนสี อุ้ยดีเกินอีเหี้ยโอ้ย พัฒนาเกมนิดนึงนะคะเนาะไม่ใช่หมดแต่ทำเพลงทำอะไรอย่างงี้เนาะ นิดนึงเกมเนาะ เออสมนงสมดุลยืนยากอยู่ตอนช่วงเนี้ยเออแต่คือดีทุกคนดีมากปั่นวิวเดี๋ยวนี้ค่ะ เออเนาะ ไม่มีอะไรละอีกแล้วมาเรียแค่นี้แหละอีดอกรีบพอละไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า